ขอถาม FC ต้นตาลหน่อยว่ารู้ไหมว่าคันนี้มันแปลกจาก FC คันอื่นๆอย่างไร มีอยู่ 2 อย่างนะครับ คันนี้เป็นตัว 1.8 EL นะครับ รุ่นท็อปนะ ตัวรถเนี่ยเป็นปี 17 นะครับ แต่ปี 17 มันไม่มีสีน้ำเงินแก้วแบบนี้นะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยจากเดิมเป็นสีขาวเขาเบื่อแล้ว ก็อยากจะแบบให้สีมีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับ เลยทำเป็นน้ำเงินแก้ว 2K มานะครับ เงาแวบนะครับ แล้วก็สีโดดเด่นมากเลยนะครับอ่ะชุดแต่งมันเป็นอย่างไรนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากไฟหน้าเขามีการอัปเกรดมานะครับ เป็นสไตล์ LED ของตัว RS มาให้นะครับ สวยงามมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ กระจังหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นสไตล์ RS เช่นกันนะครับ และกันชนหน้าก็มีการอัปเกรดนะครับ เป็นตัว FK มา โอ้โห บอกเลยว่าหล่อขึ้นกว่าเดิมเยอะนะที่หน้าใส่เป็นแบบงานคาร์บอน Kevlar มาด้วยนะครับทำให้รถมีความซิ่งมากขึ้นนะครับนี่ออปชันนี้ไฟท้ายมีการเปลี่ยนมาด้วยนะครับ เท่ขึ้นเลยอะเวลาแบบเปิดปิดนะครับจะมีไฟแบบลูกเล่นนะครับ วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็เป็นโคมนะครับ smoke โคมสีดำแบบนี้นะครับ ภายในนะครับก็ได้เป็นตัวโทนสีดำมานะครับ เบาะหนังแท้จากโรงงานปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control แล้วก็ออปชันนี้ที่ขาดไม่ได้คือ Defi หล่อๆ 6 ตัวนะครับต่อแบบ plug and play แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ถัดมานะครับที่เลขไมล์ผ่านกันอยู่ที่ 170,000 กว่ากิโลนะครับ มาฟังราคาค่าตัวน้องคันนี้ดีกว่านะครับ คันนี้เนี่ยผมเสนอขายนะครับอยู่ที่ 579,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อผ่อนก็ผ่อนได้นะ ผมมีบริการไฟแนนซ์ให้ทุกที่ประเทศเหมือนเดิมเลยนะครับ สุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน